เอาน้ำแข็งใส่แล้วก็เทน้ำใส่ก็สิเป็นสีม่วง <laughs> เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนก็โพสต์ภาพเพื่อน อาจจะตอนแลงพุ้นละเนาะจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้จัดกระเป๋า เอาน้ำแข็งใส่แล้วก็เทน้ำใส่ก็สิเป็นสีม่วง กินเถิงมาม่ายายเด้อ แซ่บนำคุณยายทิวนิวเด้อจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะกินแบบ เขาจะออกต่างจังหวัดจักหน่อย กินเทิงมะม่วงสุกเนาะ แล้วก็มีน้ำดอกอัญชันพร้อม ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะยายเด้อ แซ่บนำคุณยายทิวนิวเด้อจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะกินแบบ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ เป็นพนักงาน AI เฮาก็ต้องตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องส่งงานเนาะจ้ะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคือเก่าเนาะจ้ะ คลิปนี้คุณยายนิ่งหลาย ไผได้โบนัสเนาะ ไผผ่านโบนัสก็พัดอันโพสต์ภาพนิ่งหลายๆ เพราะว่าเหรียญกำลังนิ่งหลาย ไผได้โบนัสเนาะ ไผผ่านโบนัสก็พัดอันโพสต์ภาพนิ่งหลายๆ เพราะว่าเหรียญกำลัง นึกอยากต้มมาม่า มีชีสยืดๆ มื้อนี้ยายทิวนิวจะพาเพื่อนๆกินต้มมาม่าเนาะจ้ะเพื่อนๆ ยายจะใส่ชีสนำเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เอา แซ่บอยู่ แซ่บ แซ่บ เพื่อน อาจจะตอนแลงพุ้นละเนาะจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้จัดกระเป๋า หวาน แต่ว่าหวานบ่คักเนาะ ขีดใส่น้ำจักหน่อยนึกอยาก <laughs> นี่จ้า ต้มมาม่า ต้มมาม่าใส่ชีสเนาะจ้าเพื่อนๆ หวาน แต่ว่าหวานบ่คักเนาะเพื่อน อาจจะตอนแลงพุ่นละเนาะจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้จัดกระเป๋าแล่นเนาะจ้ะเพื่อนๆแล่น เหรียญแล่นแล่นไว <coughs> คุณยายก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ <laughs> เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนก็ โพสต์ภาพ แซ่บอยู่ แซ่บ <laughs> เพื่อน อาจจะตอนแลงพุ่นละเนาะจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้จัดกระเป๋า เอาน้ำแข็งใส่แล้วก็เท น้ำใส่ก็สิเป็นสีม่วง มันฮ้อน มันฮ้อนยายได้โปะแป้ง <laughs> ฮ้อนแฮง เขาจะออกต่างจังหวัดจักหน่อย ยายเด้อ แซ่บนำคุณยายทิวนิวเด้อจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะกินแบบ แล่นเนาะจ้าเพื่อนๆแล่น เหรียญแล่นแล่นไว <coughs> คุณยายก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคือเก่าล่ะจ้าเพื่อนๆมื้อนี้นี่จ้ะ ต้มมาม่าแล้วก็เอาชีสใส่ แล้วก็อันนี้จ้ามะม่วงเนาะเวลาซื้อมายายนึกอยากยืดๆมื้อนี้ยายเลยเอาชีสใส่ แซ่บนำยายเนาะเพื่อนๆอาจจะตอนแลงพุ่นละเนาะจ้าเพื่อนๆมื้อนี้จัดกระเป๋า มื้อนี้ยายทิวนิวจะพาเพื่อนๆกินต้มมาม่าเนาะจ้าเพื่อนๆยายจะใส่ชีสนำเนาะจ้านี่จ้ะ เอาเป็นพนักงาน AI เฮาก็ต้องตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องส่งงานเนาะจ้าเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคือเก่าเนาะจ้า คลิปนี้คุณยาย ตอนบ่ายๆเนาะมื้อนี้ตอนบ่ายๆยายก็สิไปตอบคอมเมนต์เพื่อน ยายนึกอยากยืดๆมื้อนี้ยายเลยเอาชีสใส่ แซ่บนำยายเนาะเพื่อนๆ ยายนึกอยากให้มันยืดๆ ยายนึกอยากให้มันยืดๆ ยายนึกอยากให้มันยืดๆแล่นเนาะจ้ะเพื่อนๆแล่น เหรียญแล่นแล่นไว <coughs> คุณยายก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้มี เป็นพนักงาน AI เฮาก็ต้องตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องส่งงานเนาะจ้ะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ คือเก่าเนาะจ้ะ คลิปนี้คุณยาย ก็ เพราะว่าเพื่อนๆ ทุกคนกะโพสต์ภาพ ก็ เอาน้ำแข็งใส่แล้วก็เทน้ำใส่ก็สิเป็นสีม่วง มีขีดมันเลยจะกินยากแน่ ช่วงนี้ก็โพสต์ภาพนิ่งหลายๆ แต่อย่าว่ากันเด้อเพื่อนๆ ยายนึกอยากให้มันยืดๆ แซ่บอยู่ แซ่บ เพื่อนๆ คลิปนี้คุณยายทิว กินเถิงมาม่า มันฮ้อน มันฮ้อน ยายได้โปะแป้ง <laughs> ฮ้อนแฮง เขาจะออกต่างจังหวัดจักหน่อย มื้อนี้ยายทิวนิวจะพาเพื่อนๆ กินต้มมาม่าเนาะจ้ะเพื่อนๆ ยายจะใส่ชีสนำเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ยายก็จะเอาเฮ็ดใส่กล่องแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็น้ำดอกอัญชันที่ยายต้มใส่ขวดไว้เนาะ เวลาอยากกะ หวาน แต่ว่าหวานบ่คักเนาะ เป็นพนักงาน AI เฮาก็ต้องตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องส่งงานเนาะจ้ะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ คือเก่าเนาะจ้ะ คลิปนี้คุณยายอืดก็เลยใส่ มื้อนี้ซิมบักม่วงให้เพื่อนๆเบิ่งกันเนาะ คลิปยาวจักหน่อยแน่เนาะจ้ะ มื้อนี้ยายกินหลายอย่าง ตอนบ่ายๆเนาะ มื้อนี้ ตอนบ่ายๆยายก็สิไปตอบคอมเมนต์ เพิ่นปืดก็เลยใส่ มื้อนี้ซิมบักม่วงให้เพื่อนๆเบิ่งกันเนาะ คลิปยาวจักหน่อยแน่เนาะจ้ะ มื้อนี้ยายกินหลายอย่าง เพื่อน อาจจะตอนแลงพุ้นละเนาะจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้จัดกระเป๋ายายเด้อ แซ่บนำคุณยายทิวนิวเด้อจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะกินแบบ เพื่อน อาจจะตอนแลง